สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 เทศบาลตำบลบางปูจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางปูเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ดร.สมเจต ทองเทศ ปลัดเทศบาลตำบลบางปูเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางปูเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานแสดงความกตัญญูต่อผู้สูงอายุสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันดีงามสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวณศูนย์ประชุมซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนายณัฐพร พรหมมาศผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษากล่าวรายงานพร้อมด้วยนางสาวรัชนกสุขประเสริฐสสสมุทรปราการเขต 2หัวหน้าส่วนราชการพนักงานข้าราชการเทศบาลตำบลบางปูกลุ่มชมรมผู้สูงอายุตำบลบางปูและกลุ่มผู้สูงอายุจาก50ชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้รวมกว่า500คนโดยบรรยากาศภายในงานมีการแสดงของผู้สูงอายุเป็นกิจกรรมนันทนาการและการแสดงบรรเลงเพลงไวโอลินการแสดงบรรเลงเพลงด้วยอังกะลุงการแสดงชุดตะลุงเข้ากรุงและระบำยอดย่าการแสดงชุดรำวงสงกรานต์บ้านนากิจกรรมร่วมสืบสานรำวงย้อนยุคกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุจากนั้นเป็นกิจกรรมลานวัฒนธรรมและกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์วิถีไทย
ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้านายนาทุกวันให้จะมา
3 2 1 เย้
ครับก็ในวันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลบางปูนะครับ ก็ได้ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบางปูนะครับ ได้จัดงาน ประเพณีวันสงกรานต์และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามของประเทศไทยนะครับ ให้มีความยั่งยืนต่อไปนะครับ โดยกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็จะมี นอกจากจะมีพิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เราก็จะมีการแสดงกิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นอังกะลุงนะครับ มีการแสดง สีไวโอลินนะครับ มี กิจกรรมเรื่องของรำวงย้อนยุคนะครับ เพื่อ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีการออกกำลังกาย กำลังใจแล้วก็ให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าก็เป็นกิจกรรมดีๆของเทศบาลตำบลบางปูนะครับ แต่การจัดงานในวันนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะอยู่ในช่วงของวาระของการเลือกตั้งผู้บริหารและก็สมาชิกนะครับ ก็แต่ว่าเทศบาลก็ยังต้องเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับ เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับของลูกหลานที่จะแสดง ให้เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน